รถไถมื้อนี้มาเฮ็ดสามผานแล้วเด้อครับ ที่จริงเฮ็ดได้สักพักแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้เว้าถึงผาน เฮ็ดผานมาหลายแบบอยู่ ก็ไถได้คู่แบบ เพราะว่าแต่ก่อนลูกชาวนาเนาะ เฮ็ดแบบใดก็พอเข้าใจกับวิธีการไถกับหลักการของการปรับหางไถ ก็ไถได้เบิดคู่แบบครับ แต่ก็มาจบกับแบบแนวนี้ แบบแนวนี้มันก็คือหมู่คือพวกเขาครับ เบิ่งคือรถไถมาตรฐานแหน่จักหน่อย หางตัวนี้ก็ปรับใส่สปริงเด้อครับ ผู้ใดเป็นใช้ปรับมืออยู่ก็ใส่สปริงเข้าไป เพื่อหยัง เพื่อไปไถนานั่น เห็นบ่ ไถนาน่ะ เวลาเราขี่เสยคันนาขึ้น หางมันสิได้ยุบลงครับ เราคอนโทรลหางก็สิเบา คันเป็นปรับมือขี่เสยคันนานี่ หางตัวนี้ หางนี่ก็สิค้ำไว้ครับ หางค้ำไว้ ล้อก็ฟรี คันเฮาใส่ตัวนี้ เราเสยคันนาได้เลย แล้วเราก็ปรับหาง ยกหางขึ้น มันก็ไถเกือบจ้ำคันนะครับ คันคันบ่สูงก็จ้ำคันเลย แล้วก็มีแก้ไข แก้ไขนี่ครับ สปริง อยากให้ ว่าง่ายอยากให้เข้าลึกเนาะ สปริงมันบ่ได้ก็เอาสปริงมาต่อครับ แค่นี้ ต่อแล้วก็เปลี่ยนแกนให้มันยาวขึ้น หางนี่ไถเขาก็กดลงได้หลายขึ้น แค่นั้นนะ ผู้ใดพี่น้องไผก็เคยไปเฮ็ดไถแล้ว โอ้ ไถได้บ่เข้า ไถได้เข้าน้อย คอนโทรลสั่งไฮดรอลิกจนสุดแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ในนี้ครับ ใส่ตัวยาวขึ้น ใส่ตัวยาวขึ้นมันสิกดได้ลงลึกเนาะ อันนี้เราบ่เว้าถึงตัวนี้นะครับ บ่ได้เว้าถึงตัวนี้นะ เว้าถึงว่าตัวนี้ เวลาเรากดอยากให้ผานหน้าลงหลายๆ เราก็ปรับสปริงยาวขึ้น แต่ว่าเวลาปรับตัวนี้เราก็ ตัวนี้ก็ปรับระยะกดของหางหลังเนาะ ผู้ใดอยากให้หางหลังกินก่อนก็ปรับลงหลายๆ หางหลังก็สิลงก่อน อันนั้นก็สิตามระดับขึ้นมานะครับ ผู้ใดไปปรับหน้าลงก่อนก็ไถปั๊มไถเป๋ไป ไถเป๋มันบ่แม่นว่า ผานขี้เมาปรับตรงแล้วยังไถเป๋อยู่ แสดงว่าทางหน้าน่ะกินหลายครับ ถ้าไถเป๋มันต้องผานขี้เมาปรับตรง แล้วก็หลังกินหลายกว่าหน้านะครับ มันสิบ่ค่อยเป๋ครับ ผู้ใดเฮ็ดรถไถแล้วไถเป๋นะ ไถบ่ได้อยู่นั่น ต้องเฮ็ดแก้แนวนั้นครับ และการตั้งล้อ เบิ่งติล่ะ เห็นบ่ครับ ผานหน้าน่ะสิเข้าไปครึ่งล้อนะ เห็นบ่ ผู้ใดว่าเฮ็ดไถไถบ่ได้นี่เบิ่งไว้นะ ถ้าเราไถไปแล้วปุ๊บ รถไถลงล้อ ล้อไถล้อหน้ารอบหนึ่งแล้วนะ ลงฮ่องหน้าพอดีนะ ล้อหลังลงพอดีนะ ผานนี่มันต้องอยู่ประมาณนี้ครับ ปรับเข้าปรับออกได้ตามที่มัก คันกินเต็มใบหลายก็เป๋ครับ อย่าไปให้กินเต็มใบหลายใบหน้า คันใบหน้ากินหลาย หลังกินหลาย กินเต็มใบทุกใบ ระยะห่างมันได้ก็ แฮงรถไถบ่ได้ก็บางเทื่อเฮ็ดให้เป๋นำเด้อครับ เป๋ไปเป๋มา อันนี้ผมก็อิงจากตอนที่ผมไถตามเดินตามดอกว่า แต่ก่อนเคยเฮ็ดเดินตาม ไถเดินตามมาตั้งแต่อายุ 15 เนาะ บ่น่าเชื่อว่ารถไถคันนี้อายุตั้งแต่ 15 ตอนนี้ 45 46 แล้ว เบิ่งครับ คูโบต้าคันนี้ ET คันนี้ อยู่นำกันมาตั้งแต่ป้ายแดงแรกๆ พุ้นเด้ ไฟหน้านี่เปลี่ยนหลายรอบแล้ว เจ้าของขับบ่เคยตำ น้องชายขับตำแต่กกไม้ นามีกกไม้อยู่กกเดียว สองกก ตำกกไม้อยู่นั่นแหละ ไฟหน้าจนแตกเบิด เปลี่ยนจักแม่นจักเทื่อแล้ว อันนี้ก็มาแนะแนวการปรับผานไถเนาะ เผื่อผู้ใดอยากลองเบิ่ง ของผมนี่ผานเก่าเด้นี่ อันนี้ผานใหม่ ใบใหม่ครับ อันนี้ใบเก่า ใบเก่ามาอยู่ทางหน้า เพราะว่าใบเก่ามันกินบ่หลายปานใด แต่ว่าแขนอันนี้ แขนนี่ซื้อมาใหม่เนาะ ใบนี้ใบเก่า อันนี้แขนเก่า แต่ใบใหม่ ฝาครอบนี่หายไปหมดเนาะ สองอันเลย เบิ่งครับ ค่อนบ่ นี่ ค่อน <laughs> จักเก่าจักใหม่ก็ค่อนเบิด มาเบิ่งของใหม่ นี่ของใหม่ครับ น่ะ บ่ได้หนีกัน เบิ่งติล่ะ ของใหม่เด้นี่ ซื้อมาใหม่ๆ หากะไถนา ปีนี้ปีแรกว่าเถาะไป อันนี้ก็ค่อนประมาณนี้ นี่ ก็พอไถได้อยู่ครับ อ่ะ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากปรับหางไถก็ลองปรับเบิ่ง ตามวิธีที่เว้าแหละ ปรับให้หลังกินก่อน เดี๋ยวค่อยไล่หน้า อ้าว สบายดีครับ ทุกผู้ทุกคน